และเหตุการณ์เพลิงไหม้บ่อขยะที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนี่เองค่ะก็ได้ก่อให้เกิดมลพิษมากมายสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในวงกว้างนะคะ คุณผู้ชมเคยทราบไหมคะว่าในประเทศไทยของเรานี้มีบ่อขยะมากน้อยแค่ไหน และบ่อขยะเหล่านั้นมีการกำจัดอย่างถูกวิธีกี่แห่ง เราจะไปหาคำตอบในเรื่องนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้บ่อขยะที่จังหวัดสมุทรปราการ หลายหน่วยงานเข้ามาแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วน เนื่องจากเกรงว่าประชาชนจะได้รับผลกระทบจากมลพิษที่เกิดจากควันไฟ จากข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษระบุว่าในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขยะเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมลำดับต้นๆ หลังสำรวจพบว่ามีขยะสูงถึง ยี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน สอง ล้านตัน มีการสะสมของขยะ สิบเก้าจุดเก้า ล้านตัน เทียบได้กับตึกใบหยก สอง จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตึกนำมาต่อเรียงกัน ข้อมูลนี้สอดคล้องกับสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครที่บอกว่าปริมาณขยะในกรุงเทพมีเพิ่มขึ้น สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดเหตุเพลิงไหม้ และเพิ่มปัญหากลิ่นเหม็น
เหตุการณ์นี้เมื่อก่อนสมัยก่อนมีนะครับตอนที่เรามีกองขยะสุมกันอยู่นะครับเหมือนเหมือนกับที่ที่เกิดขึ้นนะฮะจากการที่เริ่มฝังกลบกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับยังไม่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเลยครับของเรามีการจัดการนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ
ด้านชาวบ้านย่านอ่อนนุชที่อยู่ใกล้บ่อขยะเกิดความกลัวมาตรการการป้องกันและการกำจัดขยะขึ้นมาอีกครั้งหลังเกิดเหตุเพลิงไหม้บ่อขยะที่จังหวัดสมุทรปราการ
กังวลครับภาพแวดล้อมมันก็ก็ ก็มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มันก็คุ้งกันทั้งแถวนี้แหละแล้วก็ สักเจ็ดแปดวันแล้วก็เขาก็มาดับแถวนี้เขาโดยเฉพาะไง เวลาเวลามันมีอะไรอ่ะเขาก็จัดการเอาอยู่
ข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษระบุอีกด้วยว่าปัจจุบันบ่อขยะในประเทศไทยมีมากถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แห่ง แต่ที่น่าตกใจกลับมีเพียง สี่ร้อยหกสิบหก แห่งเท่านั้นที่มีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี ทั้งนี้บ่อขยะที่เกิดเพลิงไหม้ที่แพร่กษาจังหวัดสมุทรปราการเป็นหนึ่งในบ่อขยะที่มีการกำจัดไม่ถูกวิธี สำหรับ สาม จังหวัดแรกที่มีขยะสะสมจำนวนมากคือสงขลา สองจุดสี่ ล้านตัน สมุทรปราการ สอง ล้านตัน และกาญจนบุรี หนึ่งจุดหก ล้านตัน อรรถพล ดวงจินดา รายงาน